มีคำถามจาก เอฟ ซี นะคะ สอบถามมาว่าแฟนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทางรถแบบไม่มีคู่กรณี แบบนี้จะขอค่าซ่อมรถเราย้อนหลังจากพรบได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพรบให้ความคุ้มครองเฉพาะคนเท่านั้น พรบเป็นประกันภาคบังคับที่ให้ความคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถค่ะ ไม่ได้ให้ความคุ้มครองในเรื่องของทรัพย์สินก็คือตัวรถดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ หากมีคนได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ล้มเองชนเองไม่มีคู่กรณีนะคะ ผู้ที่ขับขี่จะมีวงเงินค่ารักษาพยาบาล และถ้าหากว่าเสียชีวิตก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทน แต่ในเรื่องของรถไม่ได้ให้ความคุ้มครอง ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ความคุ้มครองในเรื่องของรถด้วย จะต้องทำประกันภาคสมัครใจค่ะ ซึ่งประกันภาคสมัครใจที่ให้ความคุ้มครองในกรณีที่ล้มเองชนเอง จะต้องเป็นประกันประเภทหนึ่งหรือว่าชั้นหนึ่งเท่านั้น ส่วนประกันสองบวกและสามบวก การจะซ่อมรถเราได้ จะต้องเกิดเหตุจากรถชนกับรถเท่านั้น ล้มเองชนเองไม่ให้ความคุ้มครองในการซ่อมรถเรา และประกันชั้นสามไม่ซ่อมรถเราทุกกรณี พรบและประกันภาคสมัครใจมีเงื่อนไขและข้อยกเว้นที่แตกต่างกันไป ดังนั้นการที่จะทำประกันหรือการที่เรามีอยู่แล้ว เราจะต้องตรวจสอบสิทธิ์รวมถึงเงื่อนไขและข้อยกเว้นให้ชัดเจนนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล